ไปดูอีกด้านหนึ่งครับเรื่องของกล่องสุ่มพิมรี่พายอ่าถ้าใครซื้อไปเมื่อวานนี้นะครับเพราะอย่างที่ได้นำเรียนไปครับทนายรัชพลเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วมีผู้เสียหายได้รับสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งวันหมดอายุเองก็ดีไม่มีฉลากสินค้าที่ถูกต้องเองก็ดีนะครับเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องครับตำรวจเรียกพิมรี่พายเข้าไปชี้แจงข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความคืบหน้ากรณีที่ทนายรัชพลศิริสาครครับหอบเอกสารหลักฐานเข้าไปแจ้งความให้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็เอาผิด กล่องสุ่มของพิมรี่พายเนี่ยครับระบุว่าผู้เสียหายนั้นสั่งซื้อกล่องสุ่มได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ล่าสุดพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการกองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าตำรวจปคบเนี่ยนะครับ ได้รับเรื่องนี้แล้วก็สั่งการให้กองกำกับการหนึ่งและสี่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องของการฉ้อโกงและเครื่องสำอางรวมถึงอาหารและยาเพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ได้รับการร้องเรียนมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยออกหมายเรียกครับเรียกตัวพิมรี่พายและผู้เสียหายทั้งสามรายมาสอบปากคำด้วยเน้นย้ำนะครับว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับ
เราก็ต้อง เรียกคนที่เกี่ยวข้องมาทำทำการสอบสวนนะฮะแต่ส่วน ที่ตรวจสอบจากหนังสือนี้ก็มีการอ้างอิงบุคคลก็ประมาณ สามถึงสี่บุคคลที่เหลือก็เป็นการอ้างอิงจากสื่อแหล่งข่าวเปิดทั่วไป บุคคลที่อ้างอิงถึงเราก็คงต้องเรียกตัวมาทำการสอบสวน
ด้านอย.ว่าอย่างไร เภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุขซึ่งเป็นรักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่ากรณีที่สินค้าเป็นเครื่องมือแพทย์เป็นเครื่องสำอางเป็นอาหารและก็ยาถ้าขายในประเทศเนี่ยต้องมีฉลากภาษาไทยเป็นไปตามข้อบังคับของอย.และจะต้องแสดงวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุและก็สถานที่ผลิตด้วยนะครับ กรณีการขายสินค้าแบบกล่องสุ่มแบบนี้ แล้วปรากฏว่าสินค้านั้นหมดอายุหรือว่าไม่ได้คุณภาพไม่ได้เป็นไปตามข้อบังคับของอย.แบบนี้ครับมีความผิดตามกฎหมายอย.ฮะ
อืม
เอาละครับต้องตามดูกันต่อครับว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วจบลงอย่างไรนะครับแม้ว่าอย่างที่เรานำเรียนไปครับความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ากระทำการสำเร็จเรียบร้อยในการขายกล่องสุ่มแต่ว่าไม่รู้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายด้านนี้เนี่ยกับทีมงานของคุณพิมรี่พายจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็นำมาสู่การเรียกร้องกันแบบนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ